มาแล้วเว้ยมาแล้ววะใครอยู่แถวนี้มาฟังข่าวดี ร้านโม่งเจนการเกษตรเปิดให้บริการแล้วท่านใดที่มีบัตรสินเชื่อเกษตรกรของธกสเชิญรูดปืดรูดปืดได้ที่ร้านโม่งเจนการเกษตรอาทิเช่นปุ๋ยทุกสูตรทุกยี่ห้อยาปราบศัตรูพืชพร้อมฮอร์โมนชื่อดังทุกยี่ห้อและเมล็ดพันธุ์ข้าวปลูกคัดพิเศษเกรดเอจากจังหวัดสุพรรณบุรีเป็นเมล็ดพันธุ์ข้าวปลูกกึ่งสำเร็จรูปทางร้านบริการฟรีแช่เมล็ดพันธุ์ให้แบบพร้อมหว่านดูแลให้อย่างดีจนถึงวันหว่านถ้าไม่งอกไม่ต้องจ่ายเงินเริ่มใช้บริการได้ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปลดแลกแจกแถมกระหน่ำยิ่งซื้อมากเท่าไหร่ยิ่งได้ส่วนลดมากเท่านั้นพร้อมให้บริการโดยทีมงานมืออาชีพที่มากด้วยประสบการณ์และอย่าลืมปีหน้าเจอกันที่เดิมกับวงดนตรีวาเลนไทน์จากจังหวัดอ่างทองและนักร้องชั้นนำอีกมากมายติดต่อสอบถามข้อมูลได้ที่ ศูนย์ ห้า ห้า สี่ ห้า ห้า ศูนย์ เก้า เจ็ด ศูนย์ แปด ห้า หก ศูนย์ สาม แปด สอง แปด ห้า ศูนย์ แปด เก้า สี่ สาม เก้า เก้า เจ็ด แปด ศูนย์